สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แนนก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้นม่อนไข่หรือว่าทิสซ่านะคะ เขาจะเรียกกันสองแบบเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าที่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าต้นทิสซ่า แล้วแนนปลูกเอาไว้เนี่ยสามปีแล้วนะคะ อันนี้แนนเพาะจากเมล็ด และต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าต้นทิสซ่าที่แนนจะพาไปดูเนี่ยปลูกด้วยดินถมค่ะ ต้นก็เลยไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นทิสซ่าเนาะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาที่สวนหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นต้น เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ต้นทิซ่านะ เป็นลูกหม่อนนะคะ มันเบอร์รี่อะค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันจะรกหน่อยเมื่อคืนฝนตกนะคะ เห็นหรือยังต้นทิซ่า นี่ค่ะ ต้นทิซ่าสูงอยู่นะ จะสูงอยู่ที่ประมาณ สองเมตรครึ่งได้ค่ะ อันนี้เป็นต้นนี้นะเนี่ย นี่ เนี่ยใบก็จะแบบคล้ายๆมะม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็สูง อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะว่า ต้นเนี้ยสูงกว่าแนนด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ต้นทิซ่าสูงกว่าแนนนะคะ แนนสูงร้อยร้อยห้าสิบนะคะ แนนสูงร้อยห้าสิบ อันนี้ต้นทิซ่า เห็นไหม เอื้อมมือนี่ยังไม่สุดยอดเลยนะคะ นี่ สูงอยู่นะ อันนี้ลำต้นก็จะแค่นี้นะคะ ลำต้นจะไม่ใหญ่มากเนาะ เนี่ย อันนี้แนนตัดไปบ้างค่ะ ตัดให้แบบว่าโปร่งๆอ่ะ เพราะปกตินะ อันนี้แนนก็ตัดไปหลายรอบนะ ตัดกิ่งเนี่ย ตั้งแต่ตอนเล็กๆอ่ะ ตอนเล็กๆเขาก็แบบว่ากิ่งมันก็ขึ้นตามนี้เนาะ แนนก็ตัดตัดไป อันเนี้ย อันนี้กิ่งใหญ่หน่อยค่ะ เราก็แบบไม่ได้ดูเนาะ ไม่ได้ดูแลค่ะ ปลูกง่ายมากๆ นี่แล้ว <laughs> มีนก มีนกมาทำรังด้วย แต่ตอนนี้แบบว่านกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูลูกทิซซ่านะคะ วันนั้นแนนไปเขาค้อมา แล้วก็ไปซื้อลูกทิซซ่ามา เดี๋ยวไปดูค่ะ สำหรับใครไม่เคยเห็นลูกทิซซ่านะ นี่ก็เป็นลูกทิซซ่านะคะ อันนี้เป็นลูกทิซซ่าที่ซื้อมานะคะ ไม่ใช่จากต้นทิซซ่าที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เขาก็จะมีความสุกแล้วก็งอมนะคะ บีบๆเนี่ยมันก็จะแบบนิ่มๆเนาะ และอีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> ฝั่งนี้มันเกือบจะเน่าแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวแนนจะลองผ่าให้ดูนะ ที่ฝั่งเกือบเน่าเนี่ยมันก็แบบมันก็ไม่ได้เน่าไปเลยสักทีเดียวอ่ะ มันยังกินได้อ่ะ เพราะว่าเมื่อลูกที่แล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะ แต่ไม่รู้ลูกนี้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ แล้วก็ไอ้ตรงที่ช้ำๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยก็เอาออกไป ตอนแรกว่านายคิดว่ามันกินได้ แต่ว่ามันก็แบบช้ำไปหน่อยแล้ว แล้วเราเอาออกแล้วกินได้ แต่ให้ดูแบบสภาพแบบสมบูรณ์เนาะ ตอนนั้นที่แนนเพาะอะค่ะ แนนใช้เมล็ดอันเนี้ยค่ะ ที่ซื้อมานี่แหละ เห็นไหม อันนี้มันเขาก็งอกแล้วเนี่ย เห็นไหม มีงอกขึ้นมาหน่อยๆแล้วอะ เนื้อของเขานะคะ จะคล้ายๆกับมันต้มนะคะ คล้ายๆกับมันญี่ปุ่น แล้วก็จะมีแบบรสชาติหวานๆด้วยนะคะ ที่แนนชอบทานเพราะว่าแนนเอ่อ ไม่รู้ดิแนนชอบนะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เนื้อเขาก็จะแบบยุ่ยๆอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เหมือนมันต้มเลยแหละ อืม อร่อยหวาน ถ้าเกิดเขาสุกงอมๆดีๆนะ รสชาติเขาก็จะหวานมากๆเลย เนี่ยเวลาเวลาแนนทานนะคะ แนนก็จะทานกับวิดบิกก็ได้หรือว่าใครจะทานเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หั่น สีเหลืองสวย เนี่ยใครจะทานแบบว่าไม่ต้องใส่เหมือนแนนก็ได้นะ ทานเล่นเปล่าๆก็ได้นะคะ วันนี้แนนยังไม่ได้กินข้าวเช้าอะค่ะ แนนก็เลย ทำเป็นมื้อเช้าทานเลยละกัน อันนี้เป็นอะโวคาโด ว้าว อะโวคาโดตอนแรกคิดว่าจะสุกงอมเกินไป โอเค พอดี พอได้ ใช้ได้ค่ะ นี่เห็นไหม น่าทานด้วย เป็นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ วีตบิกเวลาแช่น้ำเขาก็จะมีความ เปื่อยแล้วก็ยุ่ยนะคะ นี่แล้วก็ตักทานเลย อืม อร่อย ทานคู่กับอันเนี้ยจะมีรสชาติหวานเลยค่ะ แล้วก็มาตัดกับอันนี้อีก อันเนี้ยจะหวานกว่าดีน่าหน่อยนึงนะคะ อร่อย